กราบสวัสดีเพื่อนทางจิตมิตรทางธรรมทุกท่านนะคะ ตีรณิดาเพียรโคกกรวด วันนี้ขอโอกาสในการมาสร้างสร้างบุญอีกครั้งหนึ่งนะคะ ด้วยการนำคำสอนของสมเด็จพ่อองค์ปฐมมาอ่านให้ฟังค่ะ สมเด็จองค์ปฐมทรงเมตตาตรัสสอนไว้ดังนี้ ให้พูดเท่าที่จำเป็น ใคร่ครวญเสียก่อนจึงค่อยพูด เอาเวลาไปเร่งรีบปฏิบัติจิตของตนให้บรรลุมรรคผลนิพพานดีกว่า เพราะชีวิตเหลือเวลาไม่มาก จงอย่าประมาทในชีวิต เวลาล่วงไปล่วงไป ความตายย่อมเข้ามาใกล้ เข้ามาทุกขณะจิต และอย่าไปสงสาร คนที่สงเคราะห์ยาก ให้สงสารและสงเคราะห์จิตของตนเองให้มาก ทุกอย่างเป็นกฎของกรรม จงอย่าหนักใจในทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตและร่างกาย การยอมรับทุกสิ่งทุกอย่าง คือการยอมรับความเป็นจริง เป็นการยอมรับอริยสัจ เป็นการไม่ฝืนกฎของธรรมดา เป็นการเข้าสู่กระแสพระนิพพานได้อย่างตรงทางที่สุด เวลาเป็นของมีค่า ทำอะไรก็ให้ตั้งใจทำ อย่าปล่อยเวลาให้ไร้ประโยชน์ ชีวิตคนเราสั้นนัก จงใช้เวลาให้คุ้ม ด้วยการทำทุกอย่าง ด้วยความตั้งใจ รักษากำลังใจด้วย รักษากำลังกายด้วย จึงจะช่วยให้การปฏิบัติสมบูรณ์ อย่าทำให้เป็นส่วนสุดทั้งสองอย่าง จึงจะพอดี คือไม่ตึง ไม่หย่อนไป ให้เดินสายกลาง อย่าสนใจจิตของบุคคลอื่น ให้สนใจจิตของตนเอง และความเสื่อมของร่างกายของคนอื่น ก็ไม่พึงน่าสนใจ เท่ากับความเสื่อมของร่างกายของตนเอง พิจารณาทุกข์แห่งจิต และร่างกายของตนเองให้มาก แล้วจะเข้าถึงพระนิพพานได้โดยง่าย กรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมสนอง เรียนรู้กฎของกรรมเอาไว้แล้ว ก็จงอย่าประมาทในกรรม และกรรมแปลว่าการกระทำ ไม่ว่าทางกาย ทางวาจา ทางใจ ก็เป็นกรรม ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว แน่นอน เที่ยงแท้ที่สุด ในเรื่องกฎของกรรม เมื่อร่างกายเจ็บป่วย ก็ให้ยอมรับว่าเป็นกฎของกรรมที่ตามมาให้ผล จงพิจารณาให้เห็น เป็นทุกข์ เป็นอริยสัจ เป็นธรรมดาของผู้มีร่างกาย อย่ากังวลให้มากนัก เมื่อกฎของกรรมตามมาให้ผล กรรมเป็นเครื่องจำแนกสัตว์ ทุกสิ่งเกิดมาตามกรรม อยู่ด้วยกรรม และไปตามกรรมทั้งสิ้น อาทิเช่น เสือ จิ้งจก เกิดมาเป็นสัตว์กินเนื้อ เพราะไม่มีศีลข้อที่หนึ่ง ช้าง ม้า วัว ควาย เกิดมาเป็นสัตว์กินหญ้า กินพืชเป็นอาหาร เพราะมีศีลข้อที่หนึ่ง หากเข้าใจแล้วก็หมดสงสัยในเรื่องเหล่านี้ จิตก็ปล่อยวาง เห็นว่าในที่สุดโลกนี้ก็ไม่มีอะไรเหลือ มีแต่สภาวะธรรมที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เป็นธรรมดา การพิจารณาอย่างนี้ เรียกว่าครบวงจร เห็นเหตุ เห็นผล เห็นความเกิด และความดับของธรรม ถ้าหากเข้าใจไม่ทิ้งหลักของการพิจารณาเรื่องนี้ ก็จะใช้ได้กับทุกเรื่องที่เข้ามากระทบอายตนะสัมผัส จิตก็จักปล่อยวางทุกสิ่ง ทุกอย่างด้วยเหตุ ตามความเป็นจริงในสิ่งนั้นๆ วางได้ เพราะเห็นว่าธรรมดาของมันเป็นอย่างนั้น ไม่ต้องไปฝืนกฎของธรรมดา เมื่อไม่ฝืน จิตก็ไม่ทุกข์ หากวางได้ทุกเรื่องตามความเป็นจริงเมื่อไหร่ จิตก็ถึงซึ่งพระนิพพานเมื่อนั้น การพิจารณาคือเห็นธรรมตามความเป็นจริง ไม่ใช่คิดและปรุงแต่งธรรมจนผิดความเป็นจริง แล้วเอากิเลสมาคิดว่าธรรมนั้นเป็นจริง ให้สังเกตอารมณ์ใจเอาไว้ด้วย อย่าปรุงแต่งธรรม ธรรมล้วนๆ ไม่มีการปรุงแต่ง มันเป็นของมันอยู่อย่างนี้ อย่างนั้นเอง จากหนังสือธรรมที่นำไปสู่ความหลุดพ้น เล่มที่สิบห้า รวบรวมโดยพลตำรวจโทนายแพทย์สมศักดิ์สืบสงวน ค่ะวันนี้ตี้ก็กราบขอขมาด้วยนะคะ หากมีอ่านผิด อ่านไม่ถูกพูดไม่ถูกนะคะ กราบขอขมาลาโทษด้วยค่ะ บุญใดกุศลใดที่เกิดขึ้นในวันนี้ ก็ขอน้อมถวายต่อทุกพระบาททุกพระองค์ เป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และก็ขอเมตตาแผ่บุญกุศลนี้ไปถึง พี่วันวันชิตาวันชานนท์ผู้ให้โอกาสผู้ที่เปิดเวทีให้ได้มีที่สร้างบุญกุศลในช่องวันเวนี้นะคะ และก็ขอเมตตาแผ่บุญกุศลนั้นไปถึง ท่านเจ้ากรรมนายเวรของลูกในทุกภพทุกชาติ แผ่ไปถึง ผู้มีพระคุณของลูก ผู้มีคุณของลูกในทุกภพทุกชาติ คุณพ่อคุณแม่ ปู่ย่าตายาย ญาติสนิทมิตรสหาย พ่อเกิดแม่เกิด พ่อเก่าแม่เก่า พ่อซื้อแม่ซื้อ คู่บุตรสามีภรรยา และก็น้อมถวายทุกบุญกุศลนี้ ถวายต่อเทพเทวาพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกพระบาททุกพระองค์ สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน ยี่สิบสี่ แดนบาดาล และแผ่บุญกุศลนี้ไปถึงเพื่อนเกิดแก่เจ็บตาย ทั่วโลกทั่วจักรวาล สามสิบเอ็ด ภพภูมิ สามแดนโลกธาตุ และก็แผ่บุญนี้ไปถึงเพื่อนสมาชิกบ้านนิพพานพระพุทธเจ้าทุกๆท่าน แผ่ไปถึงผู้ที่รับชม รับฟังคลิปนี้ให้ได้ทุกบุญทุกกุศลเช่นเช่นเดียวกับที่ตี้จะพึงได้รับนะคะ ก็ขอให้ทุกคนได้มีดวงตาเห็นชอบ ได้จิตพ้นทุกข์ถาวร ในชาติปัจจุบันนี้ ในขณะมีลมหายใจนี้ด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ